สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการปิดงบการเงินของปี หกสอง ซึ่งเป็นการส่งงบเลทนะคะ มาเล่าสู่พวกเราฟังค่ะ มีลูกค้ารายหนึ่งค่ะ เข้ามาหาพี่เก่งนะคะ เพื่อมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการปิดงบของรอบปี หกสอง ลูกค้ารายนี้นะคะ เปิดบริษัทเมื่อวันที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ปี หกสอง ค่ะ แล้วก็ปี หกสอง ก็ยังไม่ได้ปิดงบการเงินเลยนะคะ เรื่องราวของลูกค้ารายนี้นะคะ เกิดจากเหตุการณ์ที่ว่าธุรกิจของน้องคนนี้นะคะ ให้บริการเกี่ยวกับรับถ่ายภาพวิดีโอนะคะ ถ่ายภาพนิ่ง เพื่อจะเอาไปทำพวก Presentation ต่างๆนะคะ เพื่อจะเอาไว้นำเสนอให้กับลูกค้าตามพวกโครงการงานคอนโดต่างๆนะคะ ทีนี้น้องเนี่ยค่ะ ได้เริ่มจดทะเบียนเนี่ยก็ซึ่งน้องนะคะตอนที่จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทก็ได้ดำเนินการด้วยตัวเองนะคะ โดยที่เป็นการจดแบบออนไลน์ ซึ่งตอนที่จดเนี่ยค่ะ น้องก็จดทะเบียนทุนด้วย หนึ่งล้านบาทนะคะ โดยที่ก็ระบุไปว่าชำระทุนทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย ซึ่งไม่ได้ใช้สิทธิ์ของข้อกฎหมายว่าเรียกชำระขั้นต่ำที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้น้องเนี่ยค่ะ ต้องนำเงินทั้งหมด หนึ่งล้านบาทเข้าชำระทุนจดทะเบียนให้ครบนะคะ ทีนี้ในเรื่องของน้องเนี่ยค่ะ ก็เอาเอกสารต่างๆมาให้พี่เก่งดูนะคะ ทั้งเอกสารชุดจดจัดตั้งบริษัท เอกสารด้านรายรับและรายจ่ายนะคะ ปรากฏว่าพี่เก่งก็ดูแล้วนะคะว่าด้านบิลค่าใช้จ่ายของน้องๆเนี่ยค่ะ ไม่มีบิลค่าใช้จ่ายเลยนะคะ มีแค่ค่าใช้จ่ายจดจัดตั้งบริษัทประมาณสัก หกพัน กว่าบาทนะคะ แล้วก็มีเรื่องของค่าซื้อปรินเตอร์หนึ่งตัวนะคะ บิลอื่นๆไม่มีเลยค่ะ ก็เลยถามน้องว่าไม่มีบิลเอกสารอย่างอื่นแล้วหรอคะ น้องก็ตอบบอกว่าหนูไม่รู้ค่ะพี่หนูไม่ได้เก็บบิลอะไรไว้เลย หนูไม่ทราบว่าต้องเก็บอะไรบ้าง ปรากฏว่าเคสนี้นะคะ พี่เก่งก็เลยดูแล้วก็แนะนำน้องไปเรื่องต่างๆดังนี้นะคะ ในเรื่องแรกค่ะ เรื่องทุนจดทะเบียนนะคะ พี่เก่งก็ถามน้องไปว่าในเรื่องทุนจดทะเบียนเนี่ยค่ะ ตอนที่น้องเปิดบัญชีบริษัทนะคะ น้องได้มีการไปเปิดบัญชีธนาคาร แล้วก็มีการชำระเงินนะคะ มีการฝากเงินเข้าไป ห้าร้อย บาท แล้วก็เรื่องทุนชำระที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งต้องมีเงินเข้าไปถึง หนึ่งล้านบาท น้องก็ไม่ทราบนะคะ ก็เลยพี่เก่งเลย consult น้องตรงนี้ไปว่าในธุรกิจของน้องเนี่ยค่ะ ในเรื่องของธุรกิจบริการของตัวน้องเองนะคะ ไม่มีความจำเป็นต้องมีทุนจดทะเบียนถึงหนึ่งล้านบาท ก็แนะนำน้องไปว่าถ้าเราไม่จำเป็นต้องเอาหน้าหนังสือรับรองนะคะ ไปโชว์ที่ลูกค้าเรานะคะ ตอนที่เราไปเสนองานเนี่ย ถ้าไม่ได้ไม่ได้มีความจำเป็นต้องมีทุนจดทะเบียนเยอะนะคะ ให้ทำการลดทุนก็ได้นะคะ ลดทุนแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ ในแง่ของกฎหมายสามารถลดทุนได้ครั้งละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถ้าเป็นเคสของน้องเนี่ยค่ะ จากที่เคยจดทุนไว้หนึ่งล้านบาทนะคะ ก็สามารถจะลดทุนลงมาเหลือที่ สองแสนห้าหมื่น บาทได้นะคะ ซึ่งก็จะทำให้เคสเนี่ยค่ะ น้องไม่มีภาระที่จะต้องหาเงินไปใส่ให้ครบหนึ่งล้านบาทนะคะ ก็จะมีแค่พยายามหาให้ได้ สองแสนห้าหมื่น เพื่อจะเอาไปเข้าฝากบัญชีนะคะ หรือถ้าไม่มีเงินสดที่จะชำระทุนที่ สองแสนห้าหมื่น เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะเอาทรัพย์สินนะคะ ซึ่งน้องก็แจ้งว่ามีทรัพย์สินที่เป็นเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะคะ กล้องวิดีโอ